สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ช๊อปมะขามเฒ่านะครับ มารายงานตัวกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ มีพระเครื่องและเครื่องรางมาแบ่งปันให้พี่พี่ เอฟ ซี นะครับ มีพระเครื่องและเครื่องรางมาแบ่งปันให้พี่พี่ เอฟ ซี อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบสี่นะครับ อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบสี่ วันนี้ก็มีมีดสามเล่มนะครับ มีมีดสามเล่ม มีพระเครื่อง นะครับ มีพระเครื่องหลวงพ่อกวยหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ อ่า หลวงพ่อแก้วนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ อ่า พระรอดนะครับ ปิดตา อ่า หลวงปู่ยิ้มนะครับ ปิดตาหลวงปู่ยิ้ม มีหลวงพ่อปานนะครับ มีสมเด็จวัดเกตนะครับ อ่า มีเขาเรียกอะไร ตะกรุด นะฮะ ตะกรุด หลวงปู่บุญนะครับ แล้วก็มีเบี้ยหลวงปู่บุญนะฮะ แล้วก็มีเป็นเขาเรียกปีนักษัตริย์เป็นลิงนะฮะ หลวงพ่อจงนะครับ หลวงพ่อจง มีตะกรุด หลวงปู่เอี่ยมนะครับ สองดอกนะครับ มีสิงห์หลวงพ่อเดิมนะฮะ มีสร้อยงา มีช้างเป็นงาอัดนะครับ อ่า แล้วก็มีหนุมานหลวงพ่อสุน มีมีดหลวงพ่อเดิมสองเล่ม นะครับ มีมีดหลวงพ่อเดิมสองเล่ม แล้วก็มีมีดหลวงพ่อ บุญมี เอ้ย มีดหลวงพ่อลุ่งขออภัยด้วยนะครับ มีดหลวงพ่อลุ่งหนึ่งเล่มนะครับ เป็นมีดดัก เป็นเหมือนมีดอินเนบนะ มีดอินเนบหลวงพ่อลุ่งนะครับหนึ่งเล่ม ผมบอกเลยว่ามีดเล่มนี้นะ ผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย ใบเขา ใบเขาโค้งเหมือนใบวงเดือนนะครับ เหมือนใบวงเดือน เป็นมีดยุคโบราณเลยนะครับ มีดโบราณสมัยเก่านะครับ ก็พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบหรือสนใจนะครับ ก็ลองทักกันเข้ามาได้นะครับ ทักมาได้ช่องทางการติดต่อผมทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สาม ช่องทางนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกสาม นะครับ เจ็ดเก้าเจ็ด สามเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับ แล้วก็มีรูปภาพ คิว อาร์ Code ของ ไลน์นะครับ สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการ พี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ เอาเป็นว่าราคานะครับ พระเครื่องและเครื่องรางของผมเนี่ยเป็นราคาที่จับต้องได้นะ เป็นพระเครื่องเหมาบ้านมือแรกนะครับ ผมบอกเลยเป็นมือแรกที่ผมเหมามาได้ นะ พี เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะแพงนะครับ สามารถซื้อฝากญาติพี่น้องนะครับ พี่ป้าน้าอาหรือเจ้านายนะครับ ได้เลยนะครับ ได้เลย หรือก็คือเอาเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ได้เลยนะ ผมแบ่งปันให้จริงๆนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยทักมาสอบถามได้นะครับ มีสร้อยงาหนึ่งเส้น เป็นเส้น เป็นสร้อย เป็นสร้อยสไตล์ผู้หญิงนะครับ อ่า ไปฝาก อ่า ฝาก เอ่อ พี่ป้าน้าอาได้ ฝากแฟนได้นะครับ เป็นสร้อยไซส์ผู้หญิงน่ารักนะ พี่ พี เอฟ ซี ผมบอกก่อนเส้นเนี้ย ตึงมือนะครับ นี่ นะ เส้นมือนะเดินงานมือหมดนะครับผมบอกเลยว่าเส้นนี้สวยนะ ไซส์ผู้หญิงคล้องน่ารักนะเพราะว่าเป็นสร้อยแกะลายนะครับนี่ สร้อยงาทุกเม็ดและที่เม็ดขั้นเนี่ยคือเม็ดเงินนะครับเนี่ย เป็นเม็ดเงินนะ วี เอฟ ซี เป็นเม็ดเงินทั้งนั้นเลยนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นเม็ดเงิน นะครับ ผมบอกเลยว่าสวย นะ สวยนะครับแล้วก็ ความยาวนะพี่ เอฟ ซี ผู้หญิงสวมหัวได้เลยนะครับเนี่ยผู้หญิงสวมหัวได้เลยนะ นะครับสวมหัวได้เลยผมบอกเลยนะเส้นนี้ไม่แพงนะ ผมแบ่งปันให้นะครับอยากอยากได้ก็ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับยินดีแบ่งปันให้นะครับ ยินดีแบ่งปันให้นะครับกฎกติกาของช่องผมยังมีอยู่เสมอนะพี่ พี เอฟ ซี ไม่ได้ไปไหนนะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับ อ่าให้พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับศึกษาก่อนสะสมก่อนบูชาพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ดูไม่เป็นเอาคนที่ดูเป็นมาช่วยกันดูนะครับดูไม่เป็นเอาคนที่ดูเป็นมาช่วยกันดูมาช่วยกันศึกษานะครับ ก็ เอาเป็นว่าถ้าพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจลองทักมานะครับโทรมาได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อทิ้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้มีมีดเนี่ย อันนี้ยุคต้นเลยนะ ด้ามไม้ฝักไม้คอเหล็กนะครับแหมเป็นแปดตังนะ นี่ผมบอกเลยใบพิเศษหายาก นะ ใบ พิเศษนะตอกลายนะครับ อักขระพร้อมเกาะยันนะครับ พี พี เอฟ ซี หลวงพ่อเดิมนะ วัดหนองโพไม่เคยเห็นแน่นอนใบแบบนี้ผมกล้าพูดเลย นะผมแบ่งปันให้ เอาเป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยผมเอาหลักพันแล้วกันนะไม่แพงนะครับ ส่วนเล่มนี้นะฮะ เล่มนี้เป็นด้ามงาฝักไม้แหมเป็นแปะตั้งลายเงินนะครับ แหมเป็นแปะตั้งลายเงินด้ามงาฝักไม้นะ วี เอฟ ซี ผมบอกก่อนนะครับ เป็นด้ามงาฝักไม้ไซส์ใบห้านิ้วนะฝักลมด้ามเจ็ดนิ้วนะครับ นะ วี เอฟ ซี นี่ ฝักเอ้ยฝักลมด้ามขออภัยฝักลมด้ามแปดนิ้วแปดนิ้วกว่านะครับแปดนิ้วครึ่งนะ ไซส์ใบห้านิ้วนะครับ ไซส์ใบห้านิ้วต้องขออภัยด้วยฝักลมด้ามแปดนิ้วนะเล่มนี้ นี่ ตอกลายน่องสิงนะครับร่องเลือดนะ นี่ดู มีดดูง่ายมากนะเล่มเนี้ยตัวจริงนะครับผมบอกเลย นะมีดเล่มนี้ตัวจริงนะครับ สภาพโคตรสวยแต่ใบช้ำเลยนะ นะนี่ ใบช้ำเลยนะ วี เอฟ ซี น่องสิงร่องเลื่อนนะฮะสวยๆเลยแปะตั้งลายเงินใบห้านิ้วนะครับ ราคาจับต้องได้นะ วี เอฟ ซี ราคาจับต้องได้ผมบอกเลยว่าไม่แพง <coughs> ส่วนเล่มนี้นี่ ถ้ามองจริงๆนะมีดมันต้องสันเอ่อคมมีดมันต้องอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้คือฝักนะด้าม ด้ามไม้ฝักไม้คอเหล็กนะ นะครับมีดหลวงพ่อลุ่งหนองสิงห์นวลนะ นี่แต่พอชักมาแล้วอะ คมมีดอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ คมมีดอยู่ด้านล่างนะ พี เอฟ ซี ตอกลายเปลวเพลิงนะครับนี่ ตอกลายเปลวเพลิงยุคต้นนะครับ นี่นะ ดูนะครับจริงๆอะมีดแต่ตรงนี้ต้องเป็นตรงนี้ต้องเป็นสันนะฮะ นะครับตรงนี้ตรงนี้ต้องเป็นสันมีด อันนี้ต้องเป็นคมมีดเพราะว่ามีดมันอยู่ตรงนี้นะครับแต่จริงๆแล้วนี่อยู่ท่านี้นะครับ นี่นะใบเป็นอย่างนี้ สวยนะฮะ พี เอฟ ซี ผมบอกเลยเฉพาะใบอย่างเดียวนะเล่มนี้ ใบอย่างเดียวสิบนิ้วครึ่งนะครับใบอย่างเดียวสิบนิ้วครึ่ง เฉพาะใบนะสิบนิ้วครึ่งผมบอกเลยว่า สวยหายากมากนะสภาพนี้ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้เลยนะครับสวยๆแบบนี้ราคาจับต้องได้อย่างเดิมนะครับ แล้วก็มีเสือหลวงพ่อปานนะนี่ เสือเลี่ยมกรอบเงินนะครับ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้เลยนะไม่แพงนะครับแล้วก็มีเหรียญนี่ เหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะครับสองห้าศูนย์สี่นะ เหรียญเนื้อทองฝาบาทจานเต็มเหรียญเลยนะครับจานกำกับเต็มเหรียญชุดกรรมการนะ เลี่ยมเงินนะครับยกซุ้มบนซุ้มล่างนะเหรียญสวยกิ๊บเหรียญเนี้ย พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้นะครับทักมาได้ ส่วนนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะ เหรียญธรรมขันธ์นะ นี่เหรียญธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิมเนื้อเงินนะครับสองสี่แปดสองนะครับ นี่ ดอกจันโค้งนะครับอันนี้สองตรงนะ ดอกจันโค้งสองตรงนะครับเหรียญเนื้อเงินเลี่ยมเงินด้วยนะครับ เหรียญเนื้อเงินเลี่ยมเงิน พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้เลยนะครับ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญเนื้อเงินเลี่ยมเงินหายากนะครับ เลี่ยมเงินโบราณด้วยนะเหรียญหลวงพ่อเดิมเลี่ยมเงินโบราณนะครับ ส่วนเนี้ยเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับรุ่นสามปีสองห้าสองหนึ่งเนื้ออัปปาก้านะครับ เลี่ยมเงินโบราณเหมือนกันนะครับปีสองหนึ่งเนื้ออัปปาก้านะครับ เนื้ออัปปาก้ารุ่นสามเลี่ยมเงินโบราณยกซุ้มบนนะครับเปิดหน้าเปิดหลังนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะเหรียญตัวเนี้ย แท้นับหนึ่งดูง่ายนะครับผมบอกเลยนะ พี พี เอฟ ซี ส่วนอันนี้เป็นหนุมานนะครับ หนุมานหลวงพ่อสุนนะครับอันนี้เป็นหนุมานงาแกะ หลวงพ่อสุนนะครับวัดสารกุลนะ นะครับนี่ หนุมานงาแกะหลวงพ่อสุนวัดสารกุลนะ พี เอฟ ซี พร้อมตลับเงินลงยานะครับสวยๆเลยนะ สวยๆเลยตัวจริงนะครับผมบอกก่อนงาแกะนะ พี พี เอฟ ซี สวยจริงนะอันเนี้ย ส่วนอันเนี้ยนี่ เอฟ ซี ผมบูชาไปเขากะว่าจะเอาไปคล้องนะครับจะเอาไปคล้อง จะเอาไปคล้องแล้วคราวนี้มันใหญ่นะครับก็เลยแลกเปลี่ยนกันนะครับแลกเปลี่ยนกับมีด มีดอ่าไซส์ใหญ่หลวงพ่อเดิมไปนะครับ มีดไซส์ใหญ่หลวงพ่อเดิมอ่าด้ามงาฝักไม้แหมเงินเล่มนั้นใหญ่มากใบเก้านิ้วนะครับ ก็แลกเปลี่ยนกันมานะ แลกเปลี่ยนแปะอ่า แปะเงินกันมานะครับก็คือ สิงห์งาแกะสามขวัญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพตัวใหญ่นะอันเนี้ยไซส์ใหญ่เลยนะครับมีวันนั้นรู้สึกว่าจะมี เอฟ ซี หลายท่านนะที่ถามเข้ามานะ ตัวเนี้ยไซส์สองนิ้วครึ่งนะครับใหญ่นะผมบอกก่อนนะครับนี่ ไซส์ใหญ่สูงสองนิ้วนะครับ สูงสองนิ้วนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ฐานกว้างสิบเซนนะฮะนี่สิบกว่าเซนนะครับสิบห้าเซนก็คือครึ่งนิ้วนะครับ <coughs> เป็นสิงห์สามขวัญนะสิงห์สามขวัญคาบแก้วนะครับนี่ สิงห์สามขวัญคาบแก้วหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพงาแกะนะ นะสิงห์แกะโบราณนะครับผมบอกก่อนนะสิงห์แกะโบราณนะ พี เอฟ ซี งานสิ่วเดินมือนะครับนี่ งานสิ่วเดินมือนะครับ พี เอฟ ซี ตัวจริงนะ ตัวใหญ่มากถ้าอยู่ในมือเบอร์ใหญ่ๆนะตัวเนี้ยหลายบาทนะครับ ผมแบ่ง เอฟ ซี ผมไปไม่แพงด้วยนะวันนั้นนะ นะครับแบ่ง เอฟ ซี ผมไปไม่แพง ตัวนี้พี่ เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้ทักมาเลยนะครับทักมาได้เลยนะทักมาได้เลย ส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้สี่ชายนะฮะพิมพ์ขี้ตานะครับสี่ชาย บางคานหล่อโบราณใต้ฐานหล่อเต็มนะครับนี่ พระเครื่องนะผมบอกก่อนว่าราคาเนี่ย ผมทิ้งท้าย ส่งท้ายปีเก่าให้ทุกรายการเลยนะครับ นี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้ น่าจะออกหนองหลวงฐานเตี้ยนะครับ อันนี้ออกหนองหลวงฐานเตี้ยนะ เป็นหล่อโบราณนะครับ พี่ เอฟ ซี นี่ ผมว่าพระองค์เนี้ยสวยมากแล้วกัน นะครับ พระองค์นี้สวยมาก พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้เลยนะครับทักมาได้เลย ส่วนอันเนี้ยเป็นหลวงพ่อแก้วนะครับวัดเครือวันพิมพ์ปั้นนะฮะ นี่ พิมพ์ปั้นสวยๆเลยนะอันนี้ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้นนะครับนี่ ขออภัยด้วยเมื่อกี้นี่เสียงพอดีหมาเห่านะครับหมาเห่า ก็ราคาไม่แพงนะครับส่วนอันนี้เป็นหลวงพ่อทวดนะครับชุดกรรมการนะครับอ่า ชุดกรรมการปี สองพัน ห้าร้อยสิบสาม นะถึงสองพันห้าร้อยน่าจะเป็นปีสองพันยี่สิบสี่นะ บางท่านก็ดูเป็นปีสองสี่รุ่นกรรมการนะครับนี่ เป็นพระเนื้อผงนะผมแบ่งปันเลยนะผมเอาเก้าร้อย เนี่ย เอาอย่างนี้นะครับพี่พีซี พระที่ไม่ได้เลี่ยมนะชุดข้างล่างนะสองแถวนี้นะครับ เดี๋ยวมีราคาให้ด้านบนก็ไม่แพงนะลองถามได้นะครับไม่แพง ตะกรุด มงคลโสรสสาริกานะครับหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินนะอันนี้สาริกาเนื้อเงินถัก เชือกนะครับ ลายเกลียวเชือกจุ่มรักนะดอกนี้เอาพันห้าละกันนะครับ นะเนื้อเงินนะส่วนอันนี้ทองแดง ทองแดงนะครับลายเกลียวเชือกจุ่มรักเหมือนกันนะดอกนี้ก็เอาราคาเดียวกันเลยแล้วกัน ราคาเดียวกันเลยนะครับเอาราคาเดียวกันเลยจับต้องได้แน่นอนนะครับ นี่ ส่วนอันนี้นะครับนี่เป็นพระผงสายพระรอดนะฮะลำพูนนะครับ เป็นพระเนื้อดิน โบราณนะ พี พี เอฟ ซี สวยๆเลยนะ ไม่แพง นะครับไม่แพง ส่วนนี้เป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับนี่ ปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว นะครับ สวยๆเลย เสียงหมาเห่าดังจังเลยวันนี้ อันนี้เป็นหลวงพ่อปานนะเป็นคุดแบกแท่นนะครับ นี่ คุดแบกแท่นหลวงพ่อปาน อันนี้เป็นหลวงพ่อปานนะครับคิดบ่อยคุดแบกแท่นนะ พี เอฟ ซี คุดแบกแท่นนะครับนี่ นะเป็นพระเนื้อเนื้อดินเป็นเป็นเนื้อดินนะครับโบราณนะยุคต้นๆเลยเหมือนกันหลวงพ่อปานนะครับ พี เอฟ ซี ไม่แพงนะผมแบ่งปันให้นะท่านไหนชอบทักมาได้เลย เสียงหมาเห่าวุ่นวายไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับต้องขออภัยด้วย นี่นะครับส่วนอันนี้ก็ เป็น พระนะครับสมเด็จนะสมเด็จวัดเกต นะครับ สมเด็จวัดเกตนะฮะอันนี้ใช้ศึกหน่อยนะครับนี่ใช้ศึกหน่อย ก็ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ พระดูง่ายเนื้อดินสวยๆเลย คือผงนะครับผงพุทธคุณร้อยฝนใช้ด้วยนะผมบอกก่อนนี่ ร้อยฝนใช้นะครับ พี พี เอฟ ซี นี่ร้อยฝนใช้นะ เขาเอาไปฝนทำยาสมัยก่อนนะครับแต่พระองค์นี้สึกนะ สึกนะครับแต่ดูง่ายนะ พี เอฟ ซี ผมบอกก่อนสึกดูง่ายแต่ไม่แพงนะผมแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับบูชากันเอาไปฝากญาติพี่น้องได้เลยนะ นี่อันนี้ผมดูเป็นตะกรุดไม้นะครับแต่เขาเลี่ยม มองไม่เห็นด้านในเลยนะนี่ ดูเป็นปู่บุญนะพี่ เอฟ ซี ผมดูเป็นตะกรุดปู่บุญนะครับตะกรุดไม้นะอันนี้คือเลี่ยมเดิมเลยนะ ไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีแน่นอนตะกรุดเนี้ยผมบอกก่อนนะไม่ต่ำกว่านะครับไม่ต่ำกว่านะ สวยดูง่ายราคาไม่แพงด้วยนะครับนี่ ส่วนเนี้ยลิงนะครับเป็น ปีนักษัตริย์นะครับปีนักษัตริย์เนื้อดินนะ หลวงพ่อจงนะฮะหน้าต่างนอกข้างเม็ดเป็นดินโบราณนะครับ นี่ นะสวยๆเลยไม่แพงนะครับไม่แพง ส่วนอันเนี้ย เป็นตะกรุดเอ้ยเป็นเบี้ยขออภัยด้วยเป็นเบี้ยหลวงปู่บุญนะครับ เบี้ยหลวงปู่บุญถากสามห่วงลายเกลียวเชือกจุ่มรักนะ เบี้ยหลวงปู่บุญถากสามห่วงนะครับเกลียวเชือกนะ นี่ลายเกลียวเชือกนะครับจุ่มรักนะตัวจริงเสียงจริงดูง่าย แบ่งปันให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านบูชาเลยนะครับ ท่านไหนชอบสามารถทักมาสอบถามราคาเพิ่มเติมที่ผมได้นะครับยินดีแบ่งปันให้ ทุกรายการเลยนะ เป็นรายการส่งท้ายปีเก่านะครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้วนับถอยหลังอีกไม่กี่วันนะ นับถอยหลังอีกไม่กี่วันนะครับ นับถอยหลังอีกไม่กี่วันก็จะเข้าวันปีใหม่นะ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้นะครับช่วงนี้ยังส่งทันอยู่นะครับ ส่งพระเครื่องและเครื่องรางให้ทันนะก่อนปีใหม่ ก็เอาไปฝากญาติพี่น้องเป็นของขวัญปีใหม่ได้เลยนะครับวันนี้แบ่งปันให้ทุกรายการ เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้นะครับ อี พี นี้ผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่ พี เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ